ช่วงชวนชิม ชวนใช้กับ EPP
สวัสดีค่ะ ชื่อก๊อฟค่ะ เจ้าของร้านข้าวมันไก่ตอนสูตรไหหลำ อยู่ปากซอยรามคำแหง39 นะคะ ขายมา 10 กว่าปีแล้วค่ะ ที่ร้านของเรามีทั้งข้าวมันไก่ต้ม ข้าวมันไก่ทอด ข้าวของเราจะนุ่มหอมนะคะ ราคาเริ่มต้นที่ 40 บาทนะคะ ถ้าใครจะสั่งไก่เป็นตัวโลละ 250 ต้มให้แล้วนะคะ ที่ร้านของเราสามารถทานที่ร้านก็ได้ สั่งไปทานที่บ้านก็ได้ เพราะว่าที่ร้านเราใช้กล่องอาหารที่มีฝาปิดสนิท สามารถนำเข้าไมโครเวฟได้ สั่งเยอะๆนะคะ
คุณผู้ชมครับแวะมาชิมได้นะครับร้านนี้เล็กๆแต่ความอร่อยใหญ่ๆเลยนะฮะร้านข้าวมันไก่ตอนสูตรไหหลำของพี่ก๊อฟนะครับขายตรงนี้มา10 กว่าปีแล้วนะฮะร้านนี้อยู่ไหนครับ
อยู่ปากซอยรามคำแหง39 ค่ะ
เปิดกี่โมง
เปิด 9 โมงเช้าถึงประมาณบ่าย 2 โมงนะคะ
วันนี้ผมมีกล่องอาหาร EPP ครับสะอาดสะดวกใช้เพิ่มมูลค่านะครับมอบให้ทางร้านไว้ใช้ Delivery 1 ชุดเลยนะครับ
ขอบคุณค่ะ
สนับสนุนโดย EPP บรรจุภัณฑ์ที่ใส่ใจคุณ